สวัสดีคนวันอังคารค่ะ วันอังคารดวงรายสัปดาห์ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงจะเป็นอย่างไรให้ไพ่ยิปซีเป็นคำตอบ เจ็ดดาบ เก้าถ้วย และเด็กถือถ้วย สัปดาห์นี้อาจารย์ต้องบอกตรงๆนะคะ สำหรับใครที่มีชู้ สำหรับใครที่มีความลับ ต้องระวังเป็นพิเศษ ชู้รักรักซ้อนปิดบังซ่อนเร้น เจ้าชู้หลายใจไม่รู้จักพอ รักสนุกเจ้าสำราญ การโดนแฉ การโดนเปิดโปง เพราะฉะนั้นความหมายไพ่ลับลมคมในลึกลับซับซ้อนปิดบังซ่อนเร้นสามใบ ขอพูดเรื่องความรักก่อนเลย คนมีคู่ระวังเรื่องชู้รักชู้สาว ถ้าคุณกำลังจะมีชู้เลิกได้เลิกซะ แต่ถ้าแฟนคุณมีชู้ เดี๋ยวคุณจะรู้และจับได้ในที่สุด สำหรับคนโสด อย่าไปยุ่งนะ อย่าไปยุ่ง คนมีคู่คนมีเจ้าของความรักต้องห้าม ลักกินขโมยกินระวังหลังต้องระวังดีๆ ไปเจอคนเจ้าชู้หลายใจ ไปเจอคนไม่รู้จักพอ ถ้าจะกินกินเล่นๆ สนุกสนานล้านลา อย่ายึดติด อย่าผูกมัด อย่าผูกพัน เพราะมันไม่ใช่สิ่งที่ดี ที่อาจารย์ต้องเตือนนะ ถ้าคุณเป็นคนมั่นใจว่าคุณถือไพ่เหนือกว่า คุณห้ามตกม้าตาย หลงรักคนมีเจ้าของ สุดท้าย หนองกลัดอก ช้ำใจตายนะคะ ย้ำเลยนะคะว่าความรักสัปดาห์นี้วันอังคารไม่ดี อย่าริอาจเด็ดขาด ส่วนคนมีคู่บอกแล้วนะ เตือนแล้วนะ เรื่องการงาน ใครตอแหลกว่า คนนั้นรอด ใส่หน้ากากให้เป็น สัญลักษณ์ของไพ่เจ็ดดาบคือความตอแหล ความปลอม ใส่หน้ากากเข้าหากัน อ่า มึงปลอมกูก็ปลอมนะ ปาก วาจา คำพูด จะทำให้เราเอาตัวรอดได้ บางครั้งเกลียด แต่ก็ต้องน้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอก ไพ่เก้าถ้วย ฉลาดแกมโกง ถือไพ่เหนือกว่า ใครที่ทำการค้าการขายจริงๆขายดีนะ ไพ่ใบนี้ขายดิบขายดี มียอดขายตามเป้าเป็นไปในทิศทางที่พึงพอใจ แต่อาจารย์จะเตือนวันอังคารอย่างหนึ่งนะ ซื่อสัตย์ วันอังคารจำคำอาจารย์ไว้นะ ความซื่อสัตย์คือคุณสมบัติของการค้าที่ดี ระวังนะ โซเชียลมันแรงนะจ๊ะ ระวังนะจ๊ะ ระวังนะจ๊ะเพราะไม่งั้นมันจะเป็นปัญหา โดนแฉ โดนเปิดโปงไม่ได้ กรุณาซื่อสัตย์กับลูกค้า แล้วคุณจะขายดิบขายดี ส่วนคนที่ ทำงานประจำ มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่ก็มีคนไม่ค่อยชอบขี้หน้านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความหมายไพ่มันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าไม่แฮปปี้หรอ ต้องมาปลอมต้องมาใส่หน้ากากนะ คนที่คิดไม่ดีกับคุณเดี๋ยวคุณจะรู้ แล้วไพ่แบบนี้มันจะมีเรื่องของการใช้ประสบการณ์อะไรบางอย่าง เรามั่นใจกว่าคนอื่น เราทำได้ดีกว่าคนอื่น แล้วไพ่ใบนี้บางทีมันมีเรื่องของความฉลาดแกมโกงนะ มันมีเรื่องของการถือไพ่เหนือกว่า เพราะฉะนั้นอย่าซื่อเกินไป อย่าตรงเกินไป สิ่งสำคัญบางครั้งอะไรที่จะได้มาอาจจะไม่ได้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เพื่อประโยชน์ของตัวเราทำไปเถอะนะ ถึงจะดี ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยอาจารย์ขอแค่ความถูกต้อง ความถูกต้องนะ จะได้ไม่โดนแฉ จะได้ไม่โดนเปิดโปงนะคะ ส่วนประเด็นสุดท้ายเรื่องการเงิน ก็ถือว่าดีนะ ถ้าไม่สำราญบานใจจนเกินไป ความหมายของไพ่อะมันมีความชิล ความสบาย ความรักสนุก ความมั่นหน้ามั่นใจ อย่าประมาทนะ การเงินไม่ได้เสียนะ การเงินดี แต่ก็อย่าประมาท ถ้าเขาประมาทปุ๊บ เขาก็จะไม่เหลือนะ ระวังโดนหลอกโดนโกงด้วย คนเราอะมั่นใจในตัวเองมากไป สุดท้ายโดนหลอกเอาง่ายๆเนี้ยอาจารย์ก็ต้องเตือน แต่ความหมายไพ่ใบนี้อาจจะได้ซื้อรถ อาจจะได้ซื้อบ้าน อาจจะมีเงินรางวัล อาจจะถูกหวย มันจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าใจฟู ทำให้เรารู้สึกมั่นใจภูมิใจ อาจจะได้โบนัส อาจจะปิดการขายล็อตใหญ่ได้ อาจจะมีออเดอร์ใหญ่ๆเข้ามา อาจจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามา ได้ซื้อบ้าน ได้ให้ของขวัญ ได้ให้รางวัลตัวเอง มันก็เลยมีความใจฟูนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีเรื่องข่าวดี น่าจะได้ของชิ้นใหญ่ หรือได้อะไรบางอย่างที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับคนวันอังคาร เลขเด่นเลขมงคล เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า แต่ก็ต้องเป็นใต้ดินนะ ต้องเป็นใต้ดินนะ ถึงจะตอบโจทย์นะ แล้วมันจะมีอะไรฟลุกๆอีก มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นไพ่ใบนี้เซอร์ไพรส์ ได้อะไรฟลุกๆ มีข่าวดีเข้ามาไม่คาดฝัน เพราะฉะนั้นน่ะใส่หน้ากากให้เป็น ตอแหลให้เป็นนะ น้ำขุ่นไว้ใน น้ำใสไว้นอก แล้วจะดีกับเราในเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องผลประโยชน์นะคะ เสริมดวงนิดนึง พญานาค สัญลักษณ์ของนาคบาศ นาคเกี้ยวกอดเกี่ยวกลมเกลียวกันไว้ มีธูปปลดหนี้แถมให้ เสริมดวงการเงิน มีกินมีใช้ไม่หมดไม่อดตาย เสริมดวงโชคลาภ เสริมดวงความรัก รักใคร่กลมเกลียวกอดเกี่ยวกันไว้ใครตอแหลใครไม่จริงใจ เปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นมิตรได้ ป้องกันคุณไสยไสยศาสตร์นะ สะท้อนสิ่งไม่ดีออกไป พกติดตัวพกใส่กระเป๋าตังค์แล้วดี อาจารย์แถมธูปปลดหนี้ให้ด้วย ชุดนี้ สองร้อยสามสิบเก้า บาทส่งฟรีไม่มีปลายทาง ส่งฟรีไม่มีปลายทาง สองร้อยสามสิบเก้า บาทเท่านั้น แคปหน้าจอแล้วทักมาได้เลย แล้วก็ประเด็นสุดท้ายสุขภาพ คอเลสเตอรอล เบาหวาน ความดัน ใครมีเรื่องของการผ่าตัดศัลยกรรมหรืออะไรใดๆ ก็สามารถทำได้ในช่วงนี้ อาจจะต้องควบคุมน้ำหนักนิดนึง แล้วก็ดูเรื่องของการดื่มน้ำนะคะ เซนส์แม่นนะ สัปดาห์นี้เซนส์แม่น ลางสังหรณ์ดี ก็ขอให้เอาเซนส์เอาลางสังหรณ์เนี้ยไประวังคนที่มันไม่ดี คนที่มันไม่ชอบมาพากล ระวังหลังให้มาก แล้วสุดท้ายทุกอย่างจะผ่านพ้นไปด้วยดี จะดูดวงส่วนตัว อาจารย์รับดูดวงด้วยไพ่ยิปซี เริ่มต้นหนึ่งคำถาม สามสิบเก้า บาท ใครอยากได้เครื่องราง ไว้พกติดตัวก็ทักมาบูชาได้ บุญสัมพันธ์เท่านั้น ขอกดไลค์ ขอกดแชร์ ขอกดติดตามให้ด้วยนะคะ สาธุ เก้าเจ็ด ร่ำรวยกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ